แต่ที่จริงไม่อยากใช้คำว่าตอแหลทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ เพราะมันฟังไม่ได้เลย ปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ คุณทักษิณเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ลูกสาว แล้วก็ลูกสาวต้องเดินตามทุกอย่าง นี่แหละที่บอกต้องฟังลูกสาวเลยเนี่ย อย่าพูด <coughs> พูดทำไม พูดให้คนเขา ใครๆเขาก็รู้ คนที่โดนคดี แล้วก็ถูกหมายจับหมายระหว่างประเทศจับกลับมาถึงไม่ต้องติดคุกสักวันเนี่ย
ครับ
มันมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว มันก็ไม่ใช่ผู้สนับสนุนไม่ใช่ที่ปรึกษา
อืม
เขาคือเจ้าของพรรค อีกหน่อยก็จะเป็นเจ้าของประเทศ
ชัดเจนคุณทักษิณเป็น leader หรือแค่เป็นเบื้องหลัง
ถามใหม่ค่ะ ถามใหม่ ฟังไม่ถนัด
คุณทักษิณเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยจริง ๆ หรือแค่เป็นผู้แค่เป็นที่ปรึกษาอยู่ห่างๆ เอาอย่างไร
ไม่เห็นต้องถามเลยคำถามแบบนี้ <laughs> มันชัดเจนนะคะ มันชัดเจน เขาเป็นผู้นำพรรคอยู่แล้ว เขาเป็นเจ้าของพรรค เขาเป็นทุกอย่างของพรรคเพื่อไทย เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อไทยยังยังอลเวงอยู่นะ พอคุณทักษิณมาเนี่ย
ครับ
ต่อแถวเข้าแถวเลย ลูกสาวขึ้นเป็นนายกได้สบายเลยนะคะ เพราะเขาเขาก็จะเป็นเขาเป็นเจ้าของพรรค ถามว่าหรือเป็นอะไรนะ คำถามเมื่อตะกี้
ผู้นำผู้นำตัวจริง
ผู้นำตัวจริงนะใช่
อ่า
แล้วอะไรนะต่อท้ายหรืออะไรนะที่ถามเมื่อตะกี้คำถามที่ตั้ง
หรือแค่ผู้สนับสนุนหรือแค่ที่ปรึกษา
บอกว่ามันจะเป็นแค่ที่ปรึกษาได้ไง ถ้าบอกว่าเป็นแค่ที่ปรึกษาไม่มีใครเชื่อ
ก็คุณอุ๊งอิ๊งยังบอกเองเลยว่าเอ่อท่านเอ่อคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องไปบอกให้พ่อทำอะไรทำอะไร หรือบางทีคุณคุณทักษิณยังพูดเองว่าเนี่ยผมก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งนายกนะลูกสาวนะ
แม้ที่จริงไม่อยากใช้คำว่าตอแหลทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ เพราะมันฟังไม่ได้เลย ปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ คุณทักษิณเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ลูกสาว แล้วก็ลูกสาวต้องเดินตามทุกอย่างนะคะ แล้วก็ประเภทต้องฟังนี่แหละที่บอกต้องฟังลูกสาวเลยเนี่ย อย่าพูด <coughs> พูดทำไม พูดให้คนเขาใครๆเขาก็รู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังว่าอย่างเขาจะกลับมาเนี่ยเขาพูดเองตลอดเวลาเพราะเขาไปแล้วเนี่ยสิบเจ็ดปีจะกลับมาเนี่ยพูดตลอดเวลาว่าจะกลับมาจะกลับมาอย่างเท่ๆเขาพูดได้ทุกอย่างแล้วเขาก็ทำได้ด้วย
ครับ
ประเทศไทยนี่แปลกมากเลยขนาดบอกกลับไปจะไม่ติดคุกสักวันเนี่ยคนที่โดนคดีแล้วก็ถูกหมายจับหมายระหว่างประเทศจับด้วยอะไรเงี้ยนะคะกลับมาถึงไม่ต้องติดคุกสักวันเนี่ย
ครับ
มันมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว มันก็ไม่ใช่ผู้สนับสนุนไม่ใช่ที่ปรึกษา
อืม
เขาคือเจ้าของพรรค อีกหน่อยก็จะเป็นเจ้าของประเทศ
<laughs>